สวัสดีจ้าพี่น้องสุขุสุคนมื้อนี้นางน้อยบ้านสวนกับพาเพื่อนๆทุกคนมาเลาะหัวเลาะสวนเด้อจ้า ค่ะ กลับมายังที่ สมุทรปราการแล้วเด้อพี่น้องเนาะกลับมาแล้วก็พามาเลาะสวนอยู่ สมุทรปราการต่อจ้า โอ้ย มีอู่ด้วยนะคะเนี่ยมีโอลันซา โอลันซาเพิ่นเฮ็ดดีแท้จ้ะ ค่ะ อยู่ต้นมะขามป้อมนะจ้ะเฮ้ยเห็นกระรอกด้วยโอ้บวบเขาเจ้าปลูกงามงามจ้ะพี่น้อง ที่มาไทยชมก็คือพามาชมบวบเนาะจ้ะแล้วก็นี่ค่ะ มาเบิ่งข้างบักบวบ พี่น้อง นี่จ้ะลูกแบบนี้เขาก็ เด็ดได้เลยนะจ้ะนี่ พี่น้องเหรอ บวบเหย้าบวบหอม โอ้ นี่หน่วยงามๆเนี่ย พ่อเด็ดก็เด็ดไปเลยดีกว่านี่จ้ะโอ้ ได้สอง ได้สองอันละ ได้สองอันแล้วจ้ะพี่น้องเอาว่างไว้ก่อนนะจ้ะ เพิ่นน่ะ ข้างเพิ่นน่ะงามแห้งจ้ะ เฮ็ดเป็นข้างไว้ต้นเดียวค่ะเพิ่นว่า เคยถามเพิ่นว่าจ้ะเพิ่นว่าต้นเดียวโอ้มีหอดน้ำเต้าพี่น้องเหรอ <laughs> น้ำเต้าลูกนี่งามเนาะค่ะโอ้ยปล่อยไว้ให้แก่นะจ้ะเพิ่นเพื่อนแล้วก็ขวานในมันออกนะจ้ะแล้วก็อันเฮ็ดเป็นน้ำเต้าเงินน้ำเต้าทองไหมจ้ะ อืมอันนี้เพิ่นเก็บไว้ทำพันธุ์มันค่ะพี่น้องนี่ อันนี้ก็ทำพันธุ์ได้ หน่วยนี้ก็น่าจะเก็บได้จ้ะพี่น้อง พี่น้องเอ้ยเพิ่นน่ะ เพิ่นว่าเก็บบ่ทันจ้ะพี่น้องเก็บบ่ทัน แบบเขาเจ้าแบบเก็บให้คนกินนี่ล่ะค่ะ เก็บบ่ทันน้ำจ้ะงามหลาย เพิ่นน่ะ พี่น้องเอ้ย เอาไปเอาไปนี่กันจ้ะเอาไปว่างก่อนโอ้พี่น้องเพิ่นน่ะโอ้โถ เดี๋ยวพาไปเลาะเบิ่งอีกจ้ะ ธรรมชาติธรรมชาติจ้ะพี่น้อง พาไปรอมึงโอ้พี่น้องเอ้ยอดตนอยู่จ้ะนี่ งามแห้งแล้วค่ะนี่ งามมาก จ้ะ สวยงามเลย อือหือพี่น้อง จ้ะ โอ้โหซ้ำสิกินนี่แบบ เอาไปลวกไปยังนะจ๊ะนี่ลวกกินแซ่บๆเลย อือดิโถ กินบ่ทันเก็บบ่ไหวพุ่นละค่ะ บวบหอมบวบย่างมีพันน้ำ เข้ามานี่นี่เย็นจ่อยๆเย็นดี ดง เพิ่นไว้เฮ็ดพันธุ์มันไหมค่ะเนาะงามดีให้พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ งามคักค่ะ นี่จ้ะ หน่วยเพิ่นไว้ทำพันธุ์มัน บรรยากาศน้ำเต้าก็หลายเด้อค่ะน้ำเต้า อันนี้นะก็พ่อเก็บแล้วค่ะนี่ โอ้โหพี่น้องนี่จ้ะ มองเดียวจุ่มเดียวพี่น้องเอ้ยเบิ่งพุ่นน่ะ โอ้ย นะคะ อ่อนงามพอเก็บสวยเลยค่ะพี่น้อง พุ่นน่ะอยู่ในพุ่นก็มีอกโตนอยู่จ้ะหลายแห้ง หลายคักอีหลีจ้ะน้ำเต้าก็กำลังจะเป็นเนาะค่ะ ซุ่มนี่ก็ยังบ่พอเก็บโอ้พอเก็บแล้วนะจ๊ะนี่ ว้าได้หอบหนึ่งจ้ะพี่น้อง ได้หอบหนึ่งได้หอบหนึ่ง โอ้เดี๋ยวพาเบิ่งไต่ ไต่ต้นไต่ดงบักบวบ พุ่นนะจ๊ะ อันนี้แบบ เพิ่นเก็บไปหลายสุดคักเลยเด้อจ้ะพี่น้องแบบก็เกิดมาเรื่อยๆนะจ๊ะนี่นี่ เพิ่นว่าเพิ่นเก็บไปหลายสุดคักแล้ว ออกดีดีจ้ะออกมากอะ บ่กี่มือก็โตบ่กี่มือก็โตนะจ๊ะ เก็บแจกน้ำแหน่อหย่างน้ำแหน่นะจ๊ะ เพิ่นว่าโอ้บ่หวาดบ่ไหว บ่ได้เก็บขายเด้อค่ะมันเก็บให้ชาวบ้านแจกคน รอบข้างนะจ๊ะ จ้ะเฮาก็เก็บไปเลย โดดๆเฮามาที่จ้ะพี่น้อง มันโป่งดีดี โป่งดีโป่งใหญ่นะจ๊ะ พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะข้างบักบวบ เดี๋ยวหอบไปเก็บกันจ้ะพี่น้อง หอบไปเก็บแล้วหอบไปเก็บแล้วจ้ะ พี่น้องเหรอ หลายอีหลีจ้ะ เพราะว่ามันดงมันเลยจ้ะพี่น้อง โต๊ะนั่งนะจ้ะพุ่นนะ หลายแห้งบวบพุ่นนะโอ้พุ่นนะงามงามสอนบวบหอมเอาไปลวกจ้ะ หอมมากเลยค่ะพี่น้องโอเคเดี๋ยวหอบกันเด้อจ้าหอบกัน อู้ทุกคนแล้วพุ่นนะ ไม่ธรรมดาจริงเลยนะคะเนี่ย อู้เก็บมะเขือกันจ้ะพี่น้องแล้ว มะเขือเหลืองมะเขือเหลืองอยู่นี่เขาเจ้าบ่กินกันได้จ้ะอ่ะ นี่ นี่จ้าพี่น้องบรรยากาศสวน อ้าวเพิ่นหลายหลายจ้ะจะบ่ได้ย่างไปทางพุ่น บักหมอกบักม่วงเพียบด้วยจ้าในสวนเดี๋ยวมื้อหน้าจะพายางเลาะด้วยจ้ะ มื้อหน้าโอกาสหน้าเดี๋ยวจะพายางเลาะสวนจ้ะพามาหลังบ้านจ้ะ ไปส่องเบิ่งต้นผักติ๋วก่อน หลังบ้านอุดมสมบูรณ์มากนะคะ หลังบ้านอุดมสมบูรณ์มากมี อ่าเอ้ยไปเบิ่งก่อนมีสระบัวแล้ว แต่เก่าบ่มีบัวเด้จ้ะเพิ่นเอาบัวมาลงตอนใดคือ โตเร็วเลยจ้ะบัว เห็นไหมคะ อ้าวกลายเป็นสระบัวแล้วจ้ะพี่น้อง เพิ่งเห็นดอกไอ้เนี่ยค่ะพี่น้องคืองามเลยนี่แหม ดอกอะไรเนี่ยดูสินี่ งะงามงามจ้ะดอกงาสร้างนะจ้ะนี่นี่ งามเย็น หอมมันอ่อนจ้ะพี่น้อง เออดอกดอกว่านงาช้างนี่นี่ โอ้งามจ้ะดอกหวานงาสร้างจ้ะ สวยเนาะจ้ะ โอเคจ้าเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ มะกอก ต้นมะกอกด้วยค่ะ